สวัสดีครับ กลับมาเจอครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้มีของดีมารีวิวนะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าอยู่ในช่วงเวลาของ 7 เดือน 7 นะครับ เป็น power bank นะครับ by cuktech ถามว่า cuktech ดียังไง ผมบอกก่อนนะครับว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของ Xiaomi นะครับ แล้วก็ต้องอยู่ในเครือ ต้องบอกว่าอยู่ในเครือของ zmi นั่นเองนะครับ มีการทำตลาดในบ้านเราเนี่ยยูทูบเบอร์เจ้าดังหลายคนในบ้านเราก็มีการรีวิวไปแล้วนะครับ ข้อดีเลยเนี่ยสังเกตดูนะเพื่อนๆ มีจอนะครับในการบอกการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ต USB Type C หรือว่า Type A บอกนะครับถึงการ Input ไฟเข้าและ Output ไฟออกนะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์บอกเป็นตัวเลขดิจิตอลนะครับ บอกถึงกำลังวัตต์ที่มีการชาร์จเข้าหรือว่าจ่ายไฟออกนะครับที่สำคัญเลยตัวนี้สามารถที่จะชาร์จได้นะครับกำลังไฟสูงสุด 150 วัตต์นะครับ ถือว่าเยอะมากนะ USB Type C เนี่ยชาร์จได้ถึง 120 วัตต์นะครับ ถือว่าเยอะมาก แล้วก็เวลาที่เราจะ Input ไฟเข้าหรือว่าชาร์จไฟเข้าก็คือชาร์จได้ถึง 90 วัตต์ น้อยมากนะที่จะเจอ power bank ที่อัดไฟเข้าไปที่ตัวเครื่องเวลาที่เราชาร์จเข้า 90 วัตต์ได้ ส่วนใหญ่มันจะไปเน้นการชาร์จออกนะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องของการชาร์จเข้าที่ชาร์จได้ถึง 90 วัตต์ด้วยเยอะมาก ขนาดไม่ใหญ่นะครับ ความจุขนาด 10,000 มิลลิแอมป์นะเล็กๆกระทัดรัด หน้าจอสวยนะครับ แล้วก็มันสามารถที่จะบอกถึงระยะเวลาในการชาร์จได้ด้วยนะ เพราะว่าตัวหน้าจอตรงนี้จะมีการบอกครับว่า เราใช้เวลาในการชาร์จไฟกว่าจะเต็มเนี่ยกี่นาทีกี่ชั่วโมง หรือเวลาเราจ่ายไฟออกเพื่อจะไปชาร์จอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยก็จะบอกด้วยว่าอีกกี่นาทีกี่ชั่วโมงที่ power bank ตัวนี้จะหมดลงนะครับระบบระบายความร้อนเนี่ยบอกเลยว่ามีช่องดังบางช่องเนี่ยแกะออกมารีวิวเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการใส่ตัวซิลิโคนระบายความร้อนเนี่ยตลอดทั้งอันนะข้างในนะครับ แล้วก็ตัวอายุการใช้งานนะครับของตัวแบตเตอรี่นะครับสามารถใช้งานได้ถึง 1,000 cycle เยอะนะบอกก่อนนะครับ 1,000 cycle นี่ไม่ได้หมายความว่ามันพังนะ มันแค่เสื่อมสภาพนะครับ แล้วก็เขาการันตีว่าหลังจาก 1,000 cycle ไปแล้วก็ยังมีกำลังไฟใช้งานได้มากกว่า 70% นะครับ ถือว่าเป็น power bank งานเกรดดีจริงๆ แล้วก็ราคาเนี่ยบอกเลยว่าจับต้องได้ครับ ไม่ได้แพงมากนะครับ อยู่ในเกณฑ์อยู่พันกว่าบาทนะครับ อย่างตัวนี้เขาบอกเลยไหม lightweight and compact นะครับ แล้วก็ชาร์จตัวเองได้ที่ 90 วัตต์ก็คือชาร์จเข้านั่นเอง จ่ายไฟสูงสุดนะครับ Single Port นะตัว Type C นะที่ 120 วัตต์ ถือว่าเยอะมากนะครับ หน้าจอเป็น TFT แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนี่เขาแถมครับ เขาแถมสายเส้นนี้ไม่ได้ถูกนะครับ USB Type C to Type C เนี่ย ความยาว 50 เซนนะครับ แถมมาให้ด้วยในตัว power bank ตัวนี้นะครับ โดย Type C ตัวนี้ที่เป็นสายชาร์จเนี่ยรองรับการชาร์จนะครับ PD 3 แล้วก็ชาร์จได้สูงสุด 240 วัตต์ โห บอกเลยเส้นนี้ก็หลายตังค์แล้วนะอันนี้แถมไม่ให้นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดา เนี่ยหน้าตาแบบนี้ดูดิ สวยเลยนะครับ เพื่อนคนไหนสนใจนะ ว่าซื้อจากไหน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ซื้อใน Shopee นี่แหละ ช่วง 7 เดือน 7 หรือจะไปซื้อใน Lazada ก็ได้ก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ทั้ง 2 ลิงก์เลย วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 นะครับ เหมือนเดิมนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้ทราบผมอัปเดตคลิป วันนี้ไปละ สวัสดีครับ